หมายเลขที่ผมจะประกาศนะครับ คือผู้คว้ารางวัลธิดาสาเกตนครในค่ำคืนนี้ และแน่นอนนะครับ ผู้ที่ผมไม่ได้ประกาศชื่อก็จะได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับธิดาสาเกตนคร ได้แก่หมายเลข
หมายเลข
ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบห้า ครับ นางสาวพรชีวานันทพิสิทธิ์ครับ และแน่นอนนะครับ รองอันดับหนึ่งได้แก่ ผู้เข้าประกวดหมายเลข ยี่สิบหก ครับ นางสาวปณธิดาภูพานศรีครับ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบห้า นางสาวพรชีวานันทนันทพิสิทธิ์เวียงแก้ววิดดิ้งร้อยเอ็ดส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับ
ร้อยเอ็ดทีวีสวัสดีค่ะ วันนี้อีฟกันธนามีนัดพิเศษค่ะ โอ้โห ต้องเรียกว่าเป็น Special Exclusive ที่สุดในรอบปีค่ะ เมื่อที่ผ่านมานะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางจังหวัดร้อยเอ็ดของเรามีงานประเพณีค่ะ สำคัญยิ่งใหญ่เหลือเกิน นั่นก็คืองานประเพณีสมน้ำคืนเพ็ญเสงประทีปประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายในงานจัดได้ยิ่งใหญ่มาก ไม่ว่าจะเป็นการแสดงแสงสีเสียง โฟร์ ดี นะคะ Multimedia Presentation ชุดสายน้ำนาคาสมมาราชัน และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ โอ้ ต้องขอเรียกได้ว่ามีการรำวงสมมาน้ำ หนึ่งพัน คู่ แต่ที่ไฮไลท์สุดๆ นั่นก็คือแน่นอนค่ะ กับเวทีการประกวดธิดาสาเกตนครประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ปีนี้เราก็ได้ธิดาสาเกตมาเรียบร้อยแล้ว หลายคนอยากรู้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหน อยู่กับอีฟกันธนาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องหมูหวานนะคะ นางสาวพรชีวานันทพิสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ
อายุ สิบเก้า ปีค่ะ ได้รับตำแหน่งเป็นธิดาสาเกตประจำปีนี้ค่ะ
ค่ะ ชื่อน้องหมูหวานค่ะ คุณผู้ชมคะ ต้องขอบอกว่าสวยสดงดงามจริงๆ สมกับมงกุฎที่กำลัง โอ้เปล่งประกายนะคะ
อ่า
หลายคนนะคะ อยากจะถามมีคำถามมากมายเลยฝากพี่อีฟมาวันนี้
ค่ะ
หนึ่งคืออยากจะรู้ว่าน้องหมูหวานเนี่ยเป็นลูกเต้าเหล่าใคร และบ้านอยู่ที่ไหน ชาวร้อยเอ็ดจริงๆหรือเปล่า หรือแบบเป็นนางนางงามเดินสายประกวดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเชิญน้องหมูหวานไขข้อข้องใจเลยค่ะ
ค่ะ น้องหมูเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ อยู่อำเภอโพนทองค่ะ
ค่ะ
พ่อแม่เป็นคนร้อยเอ็ดค่ะ
อืม คนร้อยเอ็ดแท้ๆเลย
ใช่เลยค่ะ
นะคะ แล้วปัจจุบันนี้กำลังศึกษาอยู่ด้วย
อ๋อค่ะ
ที่ไหนคะ
ที่ราชภัฏนครราชสีมาค่ะ อยู่ที่โคราชค่ะ
อื ม นะคะ เห็นบอกว่าได้ตำแหน่งที่นู่นด้วย
ได้ค่ะ
ตำแหน่งอะไรคะ
อ่า ได้ดาวมหาลัยค่ะ
ดาวมหาลัยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ได้มาเป็นดาวสาเกตแล้วนะคะ <laughs> รู้สึกยังไงบ้างคะวันแข่งขันอืม
<chuckles> ก็ตื่นเต้นมากค่ะแต่ก็พยายามที่สุดก็ได้ตามหวังตัวเองค่ะ
อืม ค่ะ ตอนแรกเนี่ยที่มาเริ่ม เริ่มมาประกวดเนี่ย คาดหวังจากการประกวดครั้งนี้เปล่า?
เคยผิด เคยมาปีที่แล้วค่ะ
เคยมาปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็ผิดหวังเพราะว่าตกรอบแรกเลยแต่ก็
ตก รอบแรก
ใช่ค่ะแต่ก็เก็บความผิดพลาดใช่ค่ะ
อืม ประสบการณ์ อืม
ทุกอย่างแล้วก็มาทำในปีนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
อืม ช่วงคำถามถือว่าเป็นจุดที่พีกที่สุดเลยนะคะ
<chuckles> ค่ะ
น้องได้รับคำถามจากคณะกรรมการว่ายังไงบ้าง?
อ่า ได้คำถามว่า อ่า มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องของการศัลยกรรมอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
น้องหมูหวานตอบให้ฟังชัด ๆ อีกสักทีได้ไหม?
อ่า ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับตัวน้องหมวดนะคะ ในความคิดเรื่องในการศัลยกรรมนะคะ มันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลค่ะ แล้วแต่ความพอใจรูปลักษณ์ภายหน้าของใครค่ะ
อืม ค่ะ
แต่น้องหมูหวานยกตัวอย่างว่าตัวเองคือพอใจในรูปลักษณ์ภายหน้าของตัวเองค่ะ
ทำไหม?
ไม่เคยทำค่ะ
อุ๊ย หน้านี้หน้าสวยอย่างงี้
ค่ะ
เนียนอย่างงี้ ไม่ได้ทำเลย
ค่ะ ไม่ทำค่ะ
โอ้ สวยจริงๆอืม
ก็ ยกตัวอย่างไปอย่างงี้ว่าตัวเองก็ไม่ได้ทำค่ะ แต่ทุกคนบางคนเขาก็ขาดบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เขาเกิดความมั่นใจในตัวเองนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ให้เขาได้ ค่ะ ได้เสริมได้อะไรเพื่อความมั่นใจของทุกคนค่ะ
จริง เรื่องความสวยความงามว่ากันไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครยอมใครแม้กระทั่งผู้หญิงหรือผู้ชายสมัยนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
น้องหมูหวานเนาะ นะคะ แล้วน้องหมูหวานเป็นยังไงบ้างหลังจากได้รับตำแหน่ง
โอ้ ช่วงนี้
งานเยอะ
ก็เยอะค่ะ แล้วก็มีคนทักมานู่นนี่นั่นว่า เพื่อนก็มาถามว่าได้เหรอ อย่างงี้ดีใจด้วยอย่างงี้ค่ะ
ได้อย่างงี้ ชีวิตเปลี่ยนไปไหม?
ก็ดีขึ้นค่ะก็โอเค
เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้าง?
ก็ประมาณว่า ก็ได้ผลตอบรับมาดีค่ะ แบบว่า
ค่ะ
เพื่อน อะไรอย่างงี้ ก็มาดีใจอย่างงี้ อ้อ เพื่อนเราก็สนใจเรา อย่างเงี้ยอะค่ะ
เรามาพูดถึงเรื่องของ อ่า ในกองประกวดกันดีกว่า
โอเคค่ะ
เห็นบอกว่ามีเรื่องสนุก ๆ เยอะมากเลยในกองประกวด
สนุกค่ะ
ยก ยกตัวอย่างเช่น
อ่า เริ่มคัดวันแรกคัด สามสิบ คนก็สนุกมากค่ะ
อืม เห็นบอกว่าใครบางคนใส่ชุดคลุมนะ <chuckles> ใส่
<chuckles>
ใส่ชุด เห็นน้องใส่ชุดคลุมอะ
ใช่ค่ะ
สีน้ำตาลไปลงทะเบียนเหรอคะลูกน้องเพิ่งตื่นเหรอคะ?
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็แบบว่าเราก็แต่งตัว เราก็ปิดไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ตอนนั้นก็ต้องนุ่งซิ่นแต่งมาแล้วแต่ว่ายังไม่เปิด
สก็แต่งมาแล้วค่ะก็ ค่ะ ปิดยังไม่เปิดค่ะ
โอ้โฮ เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
ค่ะ
นะคะ แล้วเป็นยังไง สร้างความฮือฮากับกองประกวดมากวันนั้น
<chuckles> ก็ประมาณว่าไปลงทะเบียนประมาณคนที่ สอง หรือเปล่านี่แหละค่ะ
ค่ะ
ก็ใส่ชุดนั้นไป
เขานัดกี่โมงคะลงทะเบียน?
เขา เห็นเขานัดเที่ยงหรือบ่ายนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เข้าไปแต่ยังไม่เห็นใครเลย
น้องไปตี ห้า เหรอคะ <laughs> อ๋อเที่ยงกว่านะอ๋อ
ไม่ค่ะ ไปประมาณเที่ยงกว่านี่แหละค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ นะคะ และอีกหนึ่งคำถามกับเรื่องการประกวดธิดาสาเกตุนครค่ะ พี่อยากทราบว่าส้นสูง ที่บรรดาสาวงามใส่ในการประกวด
ค่ะ
มันต้องสูงขนาดนั้นเลยเหรอคะ ประมาณไหนคะที่น้องใส่วันนั้น
ของหนูประมาณ เจ็ด นิ้วค่ะ
หนูใส่ เจ็ด นิ้ว
<chuckles>
ปกตินี่หนูสูงเท่าไหร่คะ
ใช่ ปกติสูง ร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ
สูง ร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ค่ะ
เสริมส้นเข้าไปอีก เจ็ดนิ้ว
เจ็ด นิ้วค่ะ
ก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตร
ร้อย ค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
ประมาณนั้นค่ะ
หนูเดินได้ยังไงคะลูก
อุ๊ย คนอื่นใส่สูงกว่าหนูเยอะนะคะ
ฮะมีสูงกว่าเจ็ด
ใช่ค่ะมีสูงกว่านี้อะ
นิ้ว
มีสูงกว่าค่ะ
ใน ในเวทีประกวดเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ มีสูงกว่า
สูงสุดกี่นิ้วคะ สิบ
บางคนใส่ เก้า เก้า
บางคนใส่ เก้า
ค่ะ สูง
คิดยังไงต้องใส่สูงขนาดนั้น
ก็ เราซ้อมมาแล้วเนาะค่ะ
อืม ใช
แล้วก็ถ้าเรามั่นใจ
่
เพื่อความมั่นใจ ส้นสูงค่ะ อ่ามันสะ
อืม
เสริมบุคลิกให้เราค่ะ
ให้มันดูสง่า
ความใช่ค่ะ ให้ดูสง่าขึ้น
ประหง
ใช่ค่ะ
แล้วยืนอย่างนั้นเป็นเวลานานๆ ปวดขาไหมคะ
ปวดค่ะ
ปวดขา
ปวดค่ะ
เห็นมีบางคนสะดุดล้มด้วย
ใช่ค่ะบ
แต่หมูหวานไม่พลาดเลย
ไม่ค่ะ
โอ้เป็นอะไรที่
<chuckles>
โปรเฟชชั่นอล มาก มีวิธีเดินยังไงคะ ต้องเดินช้า
ก็ ก็มันจะประมาณว่า ก่อนวันจริงเขาจะมีซ้อมค่ะ
ๆอืม
ซ้อม เราซ้อมเดิมเราได้ใส่ส้นสูงของเรา แล้วเราก็
อืม ส้นสูงที่เราเตรียมไปเนี่ยกี่นิ้วคะ
ดู ใช่ค่ะ ใช่ ท อันที่ประกวดเลยค่ะเจ็ดนิ้วเลยค่ะ
เจ็ดนิ้วเลย
ทุกคนก็จะได้เตรียมมา
ค่ะ
วันซ้อมค่ะ เราก็เช็กพื้นที่ว่าตรงไหนเป็นหลุมเป็นยังไง
อืม
แล้วก็จำไว้ อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีการ Survey Observe เรียบร้อยว่าตรงนี้มีหลุมนะ
ใช่ค่ะ ใช่
ฉันจะไม่เดินไปนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีการ run through ก่อนการประกวดจริงหนึ่งวันนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ต้องถือว่าการเป็นนางงามนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ พอถึงวันนี้นะคะ ในเมื่อได้รับตำแหน่งแล้ว ได้ทั้งสายสะพายและมงกุฎนะคะ หลังจากเราเป็นธิดาสาเกตแล้วเนี่ย เราจะทำอะไรให้กับจังหวัดร้อยเอ็ดของ
ก็จะประชาสัมพันธ์นะคะ โดยการใช้เฟซบุ๊กเนี่ยแหละค่ะ เพื่อน ๆ ก็เห็นว่า จังหวัดร้อยเอ็ดมีงานดี ๆ อย่างงี้ มีประเพณี มีการประกวดอย่างงี้ค่ะ
อืม
ปีหน้าก็เห็นเพื่อนบอกว่า พามา ม มา พามาหน่อยนะ อยาก อยากมาลองประกวดบ้าง อย่างงี้ค่ะ
อืม อืม
ก็เชิญชวนเพื่อนต่างจังหวัด อย่างงี้ค่ะ มาเที่ยวที่บ้านของเราค่ะ
อืม มาเที่ยวที่บ้านของเรา
ใช่
จังหวัดร้อยเอ็ดของเรามี มีอะไรดี ใน ในส่วนตัวของหมูหวาน
ส่วนตัวของหนู สิ่งที่ชอบที่สุดก็จะเป็นพระค่ะ
อืม ของร้อยเอ็ดนะ
พระใหญ่ พระ ส
พระใหญ่
ค่ะ ค่ะ
วัดบูรพาของเรานั่นเอง
ใช่ค่ะวัดบูรพาค่ะ กับบึงพลาญชัยค่ะ
อืม บึงพลาญชัย
ใช่
สมัยเด็กๆมาเที่ยวไหม
มาเที่ยวค่ะ มาปั่นเป็ด <chuckles> ตั้งแต่เด็ก
สมัยพี่ สมัยพี่นะ พี่มาปีนปูอ่าภูพลาน
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ตอนนี้ก็หินพังแล้วค่ะ เพราะว่าพ่อพี่
ค่ะ อ้าว
<laughs> นะคะ คุณผู้ชมคะ นี่ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็น Exclusive จริงๆ กับน้องหมูหวานธิดาสาเกตนครประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาถึงคำถามสุดท้าย น้องมีแพลนในอนาคตไหมว่าจะทำอะไรอยากเป็นอะไร
อ๋อ หนูเรียนนิเทศศาสตร์ค่ะ เรียนพี
อืม
อาร์ ค่ะ
เรียน พี อาร์โอ้สายคุณพี่เลย
ใช่ หนูก็อยากเป็นเหมือนพี่แหละค่ะ
มาช่วยพี่นะ
<chuckles>
อ่า
หนูก็อยากเป็นเกี่ยวกับพิธีกรอย่างนี้ไปพูดไปประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืม นะคะ ของอย่างนี้มันต้องฝึกฝนแต่ว่าไม่ยากถ้าหากใจรัก
ใช่ค่ะ
จริงๆ
ค่ะ
ใจเราต้องมาก่อนเลยนะคะ แล้วพี่มีความรู้สึกว่าได้ไม่ยากเลย เพราะว่าเวลาน้องพูดตาน้องจะเป็นประกาย
<chuckles>
ตายิ้มกับปากยิ้มมันเป็น smile eye contact ซึ่งที่มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่การทำสื่อ พี อาร์ หรือว่าเราเรียนมาด้านนี้เราต้องมีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ภาษาไทยพูดได้ชัดเจน
พูดชัด
นะคะ ฝากนิดนึงเรื่องประชาคมอาเซียน
ค่ะการเตรียมตัวนะคะเรื่องแรกเลยค่ะเรื่องภาษาค่ะ
เรื่องภาษา
ใช่ค่ะ
อืม
ในตัวน้องหมูก็อาจจะยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ค่ะแต่ก็คนเราฝึกได้ค่ะ
ค่ะ
ต้องไปเรียนเพิ่มไปฝึกฝนเพิ่มเพื่ออนาคตต่อไปค่ะ
เพื่ออนาคตต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ
มาถึงช่วงนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ จะให้น้องหมูหวานค่ะ ฝากนะคะ ถึงการติดตามผลงานนะคะ อยากจะเจอน้องน้ำหวานไปเจอได้ที่ไหน ติดตามได้ทางไหนแล้ว
เข้าไปที่ เฟซบุ๊ก นะคะ
Facebook เลย
ใช่ค่ะชื่อเฟซก็ชื่อจริงหนูเลยค่ะพรชีวานันทพิสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พรชีวานันทพิสิทธิ์นะคะ
ค่ะ
หนูรู้ตัวไหมว่าหนูสวยมาก
<chuckles>
นะคะ วันนั้นคืนนั้นดิฉันว่าสวยแล้ว คืนนี้นางสวยมากเลย เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะ ร้อยเอ็ดทีวีวาไรตี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะคะ ผู้สนับสนุนใจดีนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ส่งน้องเข้าประกวดเลย
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือ
เวียงแก้วเวดดิ้ง
เวียงแก้ววิดดิ้งนะคะ แล้วก็สถานที่ด้วย วันนี้จัดเตรียมสถานที่
ค่ะ สวยมาก
ชุดก็สวยนะคะ ขอบคุณคุณเจ๋งณเวียงแก้ววิดดิ้งด้วยนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะติดต่อสอบถามเรื่องเอ่อรับจัดงานนะคะ หรือว่าชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มาที่หน้าวัดบูรพานะคะ ร้านเวียงแก้ววิดดิ้งค่ะ วันนี้ขอบคุณธิดาสาเกตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด น้องหมูหวานค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ